ฮัลโหลยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ เอาตื่นเลย ตื่นแล้ว 3 AM ที่นี่ที่ไหนอะโรงแรมเหรอ ไม่น่าเป็นโรงแรมปกติ เพราะเราควรจะอยู่ที่ เอ้ย แต่มีไฟว่ะ แสดงว่านี่เราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเด Suite A Suite G ห้อง A ห้อง G Private เข้าไม่ได้ เอาไหนบอกว่าตี 3อันนี้ไม่ใช่ตี 3นี่มัน10 โมงนะเฮ้ย แสดงว่าเรายังฝันอยู่ เนี่ย เวลาไม่เท่ากันด้วย ฝันอยู่แน่ แสดงว่ายังใช้ความสามารถเดิมได้ งั้นเรากด diet soda ได้ เอามาถือป้องกันตัวเองก่อน ที่เอามาป้องกันตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมนี่พอถึงเวลาจวนตัวจริงๆใช่ไหม เราเสกให้มันใหญ่ได้เว้ย นี่ไอ้ยะทุบหัวแตกอะผมบอกเลย อะไรวะ เฮ้ย ฝันแน่ๆอะ fire alarm <laughs> กดแล้วแล้วไม่เห็น alarm เลย อุ้ยอุ้ยเรากดเล่นได้อู้หู อ้าวแล้วเดี๋ยวพอไฟไหม้แล้วมึงเอ้ยใช้ไม่ได้ ห้องต่างๆนี้ให้เดาคือห้องตามอารมณ์เราแน่เลย นี่คือ exit เรา push bar to open ไม่ใช่เหรออ่ะ แล้วทำไม ดึงออกมาอย่างนั้นน่ะ น่ากดเหลือเกิน ถ้าทางนี้คือ exit แล้ว ไอห้อง 374อ่ะ ห้องกัลลิเวอร์ป่ะเขาเรียกที่แบบ พอไปแล้วมันจะตัวมันจะใหญ่ ไอ้บ้าเอ้ย หลอกตา ไปไม่ได้ อ่ะ อันนี้มี push to open อีกแล้ว น่าจะมาซ้ายก่อนแน่เลย นั่นไง exit temporary move ทางออกย้ายไปแล้วเหรอ ย้ายไปชั่วคราว งั้นต้องไปทางนั้นอะแต่มันเห็นตรงๆเลยนะ ก็ต้องทางนี้อะ อันนี้เป็น หลอกตากูอีกแล้ว เชื่ออะไรได้บ้างในเกมเนี้ยดูดิ เนี่ย มันเป็นภาพ 3D อ่ะ เอ้ย ได้เหรอกิฟอย่างนี้มันได้เหรอ เอาอีกแล้ว มีห้องแยกแล้วซ้ายขวา เฮ้ย เอ้า อันนี้มันเป็นห้องยึด อ๋อ สีทาหลอกตาว่ะ โอเค เริ่มเวียนหัวหน่อยๆแล้ว เกมบ้านี่ ทางออกบอกไปทางนี้ ประตูเปิดไม่ได้สักห้องเลยนะ ทำไมก็ไม่รู้ ทางออกบอกไปทางนี้ เอาอีกแล้ว พาราดอก นั่นไง กูว่าแล้ว เราหยิบเก้าอี้ได้ปะไม่ได้ใช่ไหมคือไอ้นู่นน่ะน่าจะไปได้ เพราะงั้นเราเอา ไอ้นี้มาได้ไหม แล้วก็พลิกมัน เยี่ยม อย่างนี้ได้ไหมโอ้ มันเล็กไป ฮึบ โอเค สวย มาทำหลอกกัน ไม่ใช่พาราดอกหรอกอันเนี้ย อันนี้คือหลอกเลยแหละ ฮึบ ใครมันช่างมาทำหลอกเราวะ ใจร้ายเหลือเกิน มีอะไรให้เล่นด้วย
Hello,
ฮัลโหล
my name is Dr.
ฉันชื่อ
Glenn Pierce,
ดร.เกนเพ ลียส
and I'd like to talk to you about being special.
อยากจะคุยด้วยหน่อย เรื่องพิเศษเลยล่ะ
So special, in fact, that we have no idea where you are.
พิเศษก็คือ เราไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหน What
But not to worry,
แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ
we're working on it.
เรากำลังค้นกันอยู่ อ้าว แล้วกูอยู่ที่ไหนอะถ้างั้นคิดว่ามันเริ่มจะ horror หน่อยๆแล้วหรือไม่หรือเปล่าเนี่ย แต่มันยังมีเสียงตุ้ดุงตุ้ดุงเนี่ย มันยังเป็น therapy แหละ เนอะ ทางออกคือตรงนั้น ต้องหาอะไรมาหยิบจับ เอ๊ะอะไรอะ โอ้ 3D ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย บุ๋ง สวย อ่ะฮะ แสดงว่าเราหา 3D อีก นี่ไง เกมมันค่อยๆสอนเราแฮะ เอ๊ะ มันจะมีของอย่างหนึ่งที่มัน ไม่ complete โต๊ะ มีโต๊ะตรงนี้ด้วยเหรอ อ่ะฮะ มีโต๊ะละ อ่ะ นี่ไง โบ๊ะเข้าให้ ไม่เห็นยากเลย ง่ายมาก อ้าว แล้วขึ้นไงวะ มันมีอย่างอื่นเพื่อประกอบร่างไหมอะ อ๋อ มีเป็นบันไดเว้ยเฮ้ย บุ้ง ใหญ่ไม่พอ บุ้ง บุ้ง น่าจะใหญ่พอละ ฮึบ โอเค exit คือตรงนี้สินะ อ่ะ ประตูหายไปครึ่งนึงเหรอ เราหยิบจับอะไรมาเป็นสะพานได้ไหม ไม่ได้ fire alarm อะ ไม่ได้ เอาละ ประเด็นแล้วทีนี้ หยิบอะไรไม่ได้เลยด้วย เฮ้ย เรามีบันไดส่วนตัวนี่หว่า ง่ายจ้ะปุ๊ก ฮั่นแน่ อยู่ฝั่งนี้จริงด้วย อันนี้มาตั้งนี้ก่อน ทีนี้ก็เล็งให้เป๊ะ ประตู มันยังไงวะนะ อ๋องี้ สวยงาม อ่ะ ถือมาทั้งประตูงี้เลยเหรอ เฮ้ย ผมชอบเกมนี้ว่ะ มันทางของผมเลย
Hello, my name is Dr.
สวัสดี ผมคือ ดร. เกลน
Glenn Pierce,
เพลียส
and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
ผมเข้ามา เพื่อจะอัปเดตว่า คุณนั้นอยู่ที่ไหน
We still don't know,
เราก็ยังคงไม่รู้อ้าว
but
ชิบหายละ
please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
แต่ว่า กรุณาไปต่อเถอะ และหวังว่าคุณคงจะต้องการการอัปเดตอย่างนี้ เรื่อยๆเพื่อบอกว่า คุณนั้น หลงชิบหายแล้ว อ้าว มันดีไหมเนี่ย ดร.เกลน อ้าว เริ่มน่ากลัวแล้ว ไม่มีผีใช่ไหมอะถ้าเป็น puzzle อย่างนี้นี่ผมโอเคมากๆ ถ้ามีผีนี่หลอนนะเนี่ย อันนี้จะต้อง ไม่พอว่ะ แต่ว่าไอ้นี่เหมือนจะได้ ตึดึบ บุดุก กระโดดขึ้นได้ไหมเออได้เยี่ยมเราต้องไปยืนตรงไอ้สีเหลืองนี่ มันง่ายไปไหมมันแบบมันเห็นตรงๆเลยนะเนี่ย เนอะ โอ้โห โอ้โหคนคิดนี่ใช้ได้เหมือนกันนะอันเนี้ย my bro ระดับหนึ่งเลย โอ้โหมึงเอาจริงเดอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว ชอบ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  เราออกมาข้างนอกได้แล้วจะไม่เป็นอะไรเหรอเพราะว่าดร.เกรนก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะ มันจะไม่ยิ่งหายเข้าไปใหญ่เหรอวะ เอาอีกแล้วดร.เกรนอีกแล้ว
Hello, my name is Dr.
สวัสดี
Glenn Pierce, and we still can't find you.
ผมคือดร. เกรนเพียสและตอนนี้ เราก็ยังหาคุณ
But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up.
ไม่เจอ แต่ตอนนี้คุณน่าจะเข้า ถึงลิฟต์ได้แล้ว นะซึ่งนั่นจะนำพาคุณไป ที่จิตใต้สำนึกและจะปลุกคุณให้ตื่นขึ้น
You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them.
ระหว่างทางคุณน่าจะเจอป้าย ทางออกนะ นั่นน่ะจะพาคุณไปสู่ลิฟต์
Will all of this work?
ถ้าถามว่านี่มันจะ work ไหมน่ะเหรอ
Absolutely.
แน่นอนเดี๋ยวนะมัน absolutely มัน absolutely หรือว่า พูดไม่จบหรือเปล่า absolutely แล้วพอเดินไปถึงตรงนู้น not <laughs> พีคเลยนะมาไปต่อไปเรื่อยๆ เราต้องปลุกตัวเองขึ้นมาให้ได้ แล้วมันทำอะไรกัน เราดึงดวงจันทร์ลงมาได้ด้วยเหรอ ดวงจันทร์มีของ
Hello,
สวัสดี เอ้าไอ้ดร.
my name is Dr.
เกรนอีกแล้วเหรอ
Glenn Pierce. In the event that this elevator does not wake you up,
ในกรณี ที่ เข้า ลิฟต์ไปแล้วแล้วไม่ตื่นอ้าว
please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant,
อย่าไปแตะ ต้องอะไร ที่มันมาจากโลกจริงๆของคุณนะ
as we will no longer have any way of controlling it.
เพราะว่า พวกเรานั้นไม่ได้ควบคุมอะไรแบบนั้นอยู่นะ เอาชิบหายแล้ว
For example,
ยกตัวอย่าง เช่น
if you see your parents,
ถ้าคุณเห็นพ่อแม่ แล้วก็
please punch them in the face as hard as you can
ต่อยหน้า ให้สุดแรง
and immediately run away.
แล้ววิ่ง ให้เร็วที่สุดเลยนะ เดี๋ยวนะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วต่อยยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือประตูเอาขยายใหญ่ดิอย่างงี้ขยายใหญ่ นอกจาก มาเทสแล้วยังต้องมาเป็นสถาปนิกอีกด้วย อ่ะมันมีอันอื่นด้วยนี่ ฐานนี้อะไรวะเนี่ย ออกกระป๋องแน่เลย เค้ก อันนี้โอเคไม่จำเป็นอะเข้าไปแล้วเด้อ นี่ไงลิฟต์ที่จะส่งไปยัง subconscious เขาเรียกว่าอะไรจิตใต้สำนึก ถ้าเจอหน้าพ่อแม่ให้ต่อยเลยนะไม่อกตัญญูเด้อ
What? What the fuck?